สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน หลวงปู่มั่นทำนายฝันให้หลวงตามหาบัว ถ้าจะกล่าวถึงลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นที่เหล่าสาธุชนรู้จักกันมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของหลวงตามหาบัว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย และติดตามอุปัฏฐากใกล้ชิดหลวงปู่มั่นมาอย่างยาวนาน นอกจากการปฏิบัติกิจของสมณเพศ อันเป็นที่น่าเลื่อมใสแล้ว ท่านก็ยังเมตตาทำหน้าที่ช่วยเหลือประเทศชาติเมื่อครั้งเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ แม้ในช่วงนั้น เศรษฐกิจจะทรุดตัวอย่างหนัก แต่ก็ไม่อาจยับยั้งพลังศรัทธาของประชาชน ที่ร่วมทำบุญกับหลวงตามหาบัว เพื่อบริจาคทรัพย์สินเข้าคลังหลวง ในโครงการพระป่าช่วยชาติ ที่เป็นข่าวคึกโครมทั้งในและนอกประเทศในช่วงนั้น ตามแหล่งข่าวสรุปว่า สามารถนำทองคำเข้าคลังหลวงได้ทั้งสิ้น สิบสอง ตันกับอีก แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ถ้าคิดหนักเป็นบาทก็หนักราวๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท ถ้าคิดเป็นมูลค่าราคาปัจจุบัน ผมคิดที่ราคาบาทละ สองหมื่น บาท จะมีมูลค่าเข้าคลังทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว แต่นี่ก็ยังไม่รวมเงินสดที่รับบริจาคอีกไม่รู้กี่ล้านบาท แต่ที่แน่ๆเป็นหลักร้อยๆล้านอย่างแน่นอน นี่คือบันทึกที่ควรจารึกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้ลูกหลานได้รับรู้ว่า หลวงตามหาบัวท่านมีเมตตาต่อประเทศชาติมากเพียงใด และคงหาพระสุปฏิปันโนที่ทรงคุณต่อแผ่นดินเช่นนี้ได้ยากอย่างแน่นอน หลวงตามหาบัวท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น และให้ความเคารพต่อหลวงปู่มั่นอย่างสุดจิตสุดใจ หลวงตามหาบัวถึงกับตั้งสัจจะอธิษฐานจะไม่หนีจากหลวงปู่มั่นอย่างเด็ดขาด คำว่าไม่หนีก็คือไม่หนีห่างจากคำสอน ไม่หนีห่างจากความเคารพศรัทธาต่อหลวงปู่มั่น อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าไม่หนีคือจะอยู่ใกล้หลวงปู่มั่นตลอดเวลา เมื่อครั้งที่หลวงตามหาบัวได้ศึกษาการปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นนั้น ท่านจะคอยเฝ้าสังเกตหลวงปู่มั่นตลอดเวลาด้วยความเคารพ หลวงตามหาบัวได้กล่าวถึงข้อปฏิบัติและคุณธรรมของหลวงปู่มั่นด้วยความเคารพว่า เราอยู่กับพระอาจารย์มั่นด้วยความพอใจอย่างบอกไม่ถูก และอยู่ด้วยความโง่เง่าอย่างบอกไม่ถูกอีกเช่นกัน เมื่อเข้าไปหาพระอาจารย์มั่น จะได้รู้สึกถึงความเมตตาอย่างสุดประมาณ ท่านพระอาจารย์มั่นไม่ว่าจะชี้แจงเรื่องอะไร คำสั่งสอนนั้นมองไม่เห็นเลยว่า จะคลาดเคลื่อนจากพระธรรมวินัยข้อใดเลย ปฏิปทาต่างๆของท่านพระอาจารย์มั่น ก็มีแบบมีฉบับ มีตำรับตำรา หาที่ค้านที่ติไม่ได้ ทุกอย่างล้วนตรงไปตรงมา แม้แต่การแสดงธรรมเรื่องมรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นเรื่องที่อธิบายให้เข้าใจยาก แต่ท่านพระอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมออกมาจากใจแท้ๆ เพราะท่านรู้ ท่านเห็น และปฏิบัติได้จริง ทำให้ผู้ได้รับฟังเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ทำให้เราตกลงใจอุทานในใจขึ้นมาว่า โอ้โห นี่แหละอาจารย์ของเรา เพราะท่านพระอาจารย์มั่นทำให้เราเกิดความมั่นใจและเชื่อแน่ว่า มรรคผลนิพพานนั้นมีอยู่จริง ความเคลือบแคลงสงสัยเรื่องนี้มลายหายไปสิ้น นี่คือสิ่งที่หลวงตามหาบัวท่านได้ยกเรื่องราวบอกเล่าถึงคุณธรรม ของหลวงปู่มั่นให้กับเหล่าญาติโยมได้รับรู้ หลวงตามหาบัวได้กล่าวต่ออีกว่า เหลือที่ตัวเราเองเท่านั้น จะจริงหรือไม่ จะตั้งใจทำจริงหรือไม่ แล้วท่านก็เน้นย้ำกับตนเองว่า ต้องจริงสิ ถ้าไม่จริงให้ตาย อย่าอยู่ให้หนักพระพุทธศาสนา และอย่าอยู่ให้หนักแผ่นดินอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาหลวงตามหาบัวท่านก็เร่งความเพียรอย่างสุดกำลัง และตั้งสัจจะอธิษฐานว่า หากว่าท่านพระอาจารย์มั่นยังมีชีวิตอยู่ตราบใด เราจะไม่หนีจากท่าน จนกระทั่งวันที่ท่านล่วงไปหรือเราล่วงไป การปฏิบัติแสวงหาธรรมในที่ใดๆ ขอถือท่านพระอาจารย์มั่นเป็นหลัก เหมือนอยู่ในเรือนของท่าน ไปที่ไหนต้องกลับมาหาท่าน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลวงตามหาบัวได้พักจำพรรษาอุปถากหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวท่านได้ฝันประหลาดและก็อัศจรรย์ โดยเรื่องราวจากคำบอกเล่าของหลวงตามหาบัวก็มีดังนี้ เราได้สะพายบาตรแบกกลดคองผ้าด้วยดี เดินทางไปยังที่รกชัด ตลอดสองฟากทางไม่มีทางแยกไปไหน มีแต่ขวากหนามเต็มไปหมด จึงต้องฟันฝ่าที่รกรุงรัง ดั้นด้นเดินทางออกไป พอเดินทางไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ก็ปรากฏมีกอไผ่หนาๆล้มทับขวางทางอยู่ หาทางไปไม่ได้ มองดูสองฟากทางก็ไม่มีทางไป ตอนนั้นก็คิดหาทางไป ก็เลยมองเห็นช่องเล็กๆ ที่พอจะแทรกตัวเข้าไปได้ แต่ทางแคบมาก จึงต้องเปลื้องผ้าจีวรออก พับเก็บเพื่อไม่ให้เกี่ยวกับกิ่งไม้ระหว่างแทรกตัว เอาบาตรออกจากบา แล้วก็พยายามคืบคลานไป แล้วดึงสายบาตรไปด้วย กลดก็ดึงไปด้วยลากไปทั้งบาตรทั้งกลดลักษณะคลานไถไปตามพื้นเป็นเวลานาน จนพ้นทางออกมาได้แล้วครองจีวรแบกกลดแบกบาตรไปตามทางที่ยังรกอยู่เช่นเดิม จนพ้นเส้นทาง ปรากฏว่าเบื้องหน้าเป็นที่เวิ้งว้างของมหาสมุทร มองไปสุดลูกหูลูกตา ก็พอเห็นเกาะดำๆห่างจากนี้ไปไกลลิบ ในความฝันนั้นหลวงตาก็คิดว่า เราจะต้องไปเกาะนั้น ปรากฏว่าในความฝันก็มีคนขับเรือมาเทียบฝั่ง เราก็เลยลงเรือ คนขับเรือก็ไม่พูดอะไร ได้ขับเรือมุ่งตรงไปยังเกาะแห่งนั้น พอมาถึงเกาะ เราก็ขนอัฐบริขารขึ้นฝั่ง แล้วเรือก็หายไป โดยที่เราไม่ได้คุยอะไรกับคนขับเรือแม้แต่น้อย จากนั้น เราก็ปีนเขาขึ้นไปเล็กน้อย ปรากฏเห็นหลวงปู่มั่นนั่งอยู่บนเตียงเล็กๆกำลังนั่งตำหมากและหันมามองเราขณะที่ปีนขึ้นมา หลวงปู่มั่นได้ทักขึ้นมาว่าอ้าวท่านมหา มาได้ยังไงนี่ ทางสายนี้ใครมาได้เมื่อไหร่กัน ท่านมาได้อย่างไรกัน หลวงตามหาบัวท่านก็ตอบว่า กระผมนั่งเรือมาครับ หลวงปู่มั่นก็พูดต่ออีกว่าโอ้โห ทางนี้มันยากนะ ใครๆก็ไม่กล้าเสี่ยงตายมากันหรอก เอาถ้าอย่างนั้น ตำหมากให้หน่อย จากนั้นหลวงตามหาบัวท่านก็ตำหมากให้หลวงปู่มั่น ตำไปสองถึงสามที ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา ตอนนั้นหลวงตามหาบัวก็รู้สึกเสียดายที่ฝันไม่จบเรื่องราว จึงได้นำเรื่องราวนี้ไปบอกหลวงปู่มั่นให้ได้รับฟัง เมื่อหลวงปู่มั่นได้รับฟัง ท่านจึงได้เมตตาพูดเสริมกำลังใจเพิ่มเติมว่า ขอให้ภาคเพียรดำเนินตามปฏิปทาตามฝันนั้น อดทนประพฤติปฏิบัติให้กลายเป็นจริงขึ้นมา หลวงปู่มั่นได้อธิบายความฝันว่า เออนี่เป็นความฝันที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะ เป็นแบบฉบับปฏิปทาของท่านไม่คลาดเคลื่อนนะ ให้ท่านดำเนินตามปฏิปทาตามที่ท่านฝัน ในเบื้องต้นจะลำบากเป็นที่สุด ท่านต้องเอาให้ดีอย่าท้อถอย เบื้องต้นลำบากมากตามที่ท่านลอดกอไผ่ทั้งกอนั่นแหละ ลำบากตรงนั้นเอาให้ดีอย่าถอยเป็นอันขาด พอพ้นจากนั้นแล้วก็เวิ้งว้างไปได้สบายจนถึงเกาะอันนั้นไม่ยากพอพ้นจากนี้ท่านจะไปด้วยความสะดวกไม่มีอุปสรรคอันใดเลย มีเท่านี้แหละเบื้องต้นเอาให้ดีอย่าท้อถอยนะ ตอนนั้นหลวงตามหาบัวท่านก็ได้รับฟังจากหลวงปู่มั่น ก็เกิดกำลังใจขึ้นมาอย่างสุดประมาณ ได้ปฏิญาณตนว่าแม้จะปฏิบัติยากเพียงใดเราก็จะสู้ไม่ถอยเป็นก็เป็นตายก็ตายขอให้ได้ทำอันสูงสุดเราจะไม่เสียดายชีวิตเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ได้รับการบันทึกจากประวัติหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่ท่านได้เล่าเรื่องราวความเคารพศรัทธาต่อองค์พระอาจารย์มั่นอย่างสุดประมาณไว้ ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายพระสองรูป ที่หลวงปู่มั่นเคยทำนายไว้แล้วว่า จะเป็นพระที่ทำคุณต่อแผ่นดินไทย หนึ่งในนั้นก็คือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนี่เอง ท่านสามารถย้อนกลับไปรับฟังเรื่องราวดังกล่าวได้ผมติดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วครับ หวังว่าการรับฟังเรื่องราวประวัติครูบาอาจารย์ในวันนี้ จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านดำเนินชีวิตอย่างอุตสาหะเพื่อความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมกันได้ ฝากกดติดตามช่องบน YouTube FaithThaiStory ไว้ด้วยนะครับผมยังมีเรื่องราวอีกมากมายมานำเสนอให้ได้รับชมรับฟังกัน ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่นรวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธาได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ